แล้วเดี๋ยวเชิญท่านแสงชัยได้
ด้านล่างครับ
ช่วยอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ท่านคิดค้นแล้วก็ออกแบบพัฒนาขึ้นมาเองนะครับ อย่างเก้าอี้ที่ที่มีคุณภาพกับไม่มีคุณภาพนั่งแล้ว ตำแหน่งหลุดไปเลยเนี่ย กับเก้าอี้ที่มีคุณภาพเนี่ยมันจะต่างกันยังไง
ท่านประธานฮะเก้าอี้ที่มีคุณภาพพลาสติกที่มีคุณภาพเนี่ยจะแข็งแกร่งทนทานเหนียวนะฮะเขาบอกว่าจะจะเลือกซื้อเก้าอี้เนี่ยเก้าอี้พลาสติกคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพเขาบอกว่าให้บิดขาดูจะรู้เลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับพอบิดขาปุ๊บเนี่ยโอ้ถ้า
บิดขาเก้าอี้ครับบิดขาเก้าอี้
อ๋ออ๋อ คือถ้าบิดแล้วไม่เจ็บเนี่ยมีคุณภาพพอให้บิดนี่จะรู้เลยมันจะแข็ง
ครับผม
แต่ถ้าไม่มีคุณภาพปุ๊บบิดแล้วจะอ่อนยวบมันจะ
ใช่ครับ ดูเก้าอี้คุณภาพให้บิดขา
มันจะ ฮะ ครับ
แต่ถ้าอยากจะหาสามีคุณภาพให้บิดหูครับ
เออใช่ใช่ใช่นี่ไง
เชิญเชิญ
มาถึงอันนี้คืออะไรนะครับท่านแสงชัยฮะ
อันนี้จะเป็นรังอุตสาหกรรมที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปอะครับ เราก็มาผลิตโดยการทำ cross material กลายมาเป็น Pet Adapt นะครับสำหรับบ้านพักสำหรับสัตว์เลี้ยง
ครับ
โอ้บ้านพักสัตว์เลี้ยง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผลิตจากแกนกัญชงนะครับ
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่
อ่าประมาณนี้
อ่าทั้งแมวทั้งหมาอยู่ได้หมดเลย
ได้ครับ
แล้วแล้วมันมันมีส่วนผสมของไบโอยังไงฮะ
อันนี้ อันนี้ก็จะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนข้างบนจะเป็นของแกลบ
เป็นแกลบเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้ผมกินได้สบายเลยนะฮะ ผมกินแกลบตลอดเลยช่วงนี้
ส่วนนี้เป็นที่เห็นนะครับ อย่างที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ทุกวันนี้ช่วงเดือนก่อนที่ตะกร้าหิ้วผลไม้
ตะกร้า ครับ
ต่างประเทศหิ้วขึ้นผลไม้ขึ้นเครื่อง ทางเราก็มาใช้ตัวกระบวนการใหม่จากฟางข้าว
อ๋อ ครับ
ตัวนี้จะเป็น waste จากฟางข้าว
อ๋อตัวนี้ทำจากฟางข้าว
โอ้
นะครับ ในการเอามาทำ
ไม่น่าเชื่อนะเอาฟางข้าวมาทำให้มันแข็งแรงได้ขนาดนี้นะฮะ
ดูถึงความแข็งแรง ใช่ครับ ห้ามกินนะครับ
โอ้กำลังหิวพอดีเลยฮะ
ครับผม มันเป็น เวสอะครับที่เหลือใช้จากฟางข้าวนะครับ เราก็นำมาผลิตนะครับ
อืม
อย่างตัวนี้ก็จะเป็นพวกเศษไม้นะครับ
ครับ
ตัว
ที่เห็น
ด้านบนนี้ฮะ
ด้านบนอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ก็ texture ของเศษไม้ที่เหลือใช้จาก พวกอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ไม้
พวกขี้เลื่อยพวกนี้
ใช่ครับเนี่ยครับ
อ๋ออย่างนี้หัวผมก็ใช้มาผลิตได้เลยนะครับเพราะผมหัวขี้เลื่อย
โอ้ อันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นโกโก้
ฮะ
เปลือกโกโก้
เปลือกโกโก้นะฮะ
ครับผม
อื
เนี่ยครับ
ม
มันจริงๆวัตถุดิบที่เหลือใช้อะครับ แล้วก็เหลือทิ้งจากภาคอุตสาหกรรมต่างๆ เราสามารถนำผลิต ผลิตภัณฑ์พลาสติกได้หมดเลยครับ
แกลบถูกไหมครับ
ครับฟาง
ครับ
จากฟาง
ข้าว
ฟาง
ข้าว
จากฟางข้าวแล้วก็
ข้าว
จากแกน
แกนกัญชง
กัญชง
ครับผม
แล้วก็เศษไม้
เศษไม้
ใช่ครับ
อ่าส่วนเศษคนอย่างเราเนี่ยเอาไปทำไม่ได้ เอาไปเผาทิ้งอย่างเดียวอ่า
นี่ก็คือเรียกว่าโลกเราจะสีเขียวสดใสขึ้น
ใช่ครับมันต้องไปด้วยกัน
ด้วย
ครับ
ทางเราเป็นต้นน้ำเป็นผู้ผลิต เราก็เลยมีความคิด ในการที่จะพัฒนาสินค้าพวกนี้เราก็มีความตั้งใจครับสำหรับในการสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมาก็คือ
ครับ
Bioplastic เลยนะครับสำหรับแบรนด์พลาสติกรักโลก
สภาปรบมือให้กับพลาสติกรักโลกหน่อยฮะ
ท่านเนี่ยเชี่ยวชาญชำนาญ
เป็นท่านเนประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาทอล์คที่เคารพกับผมนายเนวินชอบใกล้ชิด ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ท่านผู้ชมรายการสภาทอล์คมาโดยตลอดเนี่ย ได้รับฟังสิ่งที่มันดีสำหรับท่านผู้ชมรายการของเรานะครับ จะได้ไปแนะนำต่อในเรื่องของพลาสติกในวันนี้นะครับท่านประธาน และเขาก็ฝากถามมานะครับผู้ท่านผู้ชมทางบ้าน ว่าอะไรก็ดีแต่ยังไม่มีราคา ช่วยแจ้งว่าจะซื้อสินค้าของคุณแสงชัยยังไงนะครับถ้าออกทางรายการนี้ได้เลยไหมครับท่านประธาน ผมอยากจะฝากท่านประธานไปยังคุณแสงชัยด้วย
อ๋อครับครับ
ราคาการติดต่อนะครับ ก็สามารถติดต่อได้จากที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โฮเมอร์ไลฟ์สไตล์ ดอท คอม นะครับสำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ ส่วนในเรื่องราคาเนี่ยครับอย่างที่บอก ความตั้งใจของทางบริษัทในการผลิตสินค้าประเภทนี้ก็คือเพื่อคนไทย ฉะนั้นราคาเนี่ยครับมันจะเป็นราคาที่จับต้องได้พร้อมคุณภาพที่ทางลูกค้าได้กลับไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากเรียนท่านประธานในการผลิตสินค้าแนวพวกไบโอพลาสติกนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการหา partner หรือพันธมิตรทางธุรกิจที่เราสามารถทำไปด้วยกันนะครับ การรักโลกไม่จำเป็นต้องรักแค่ฝ่ายเดียว ถ้าทุกคนร่วมมือกันนะครับ อย่างองค์กรต่างๆ ถ้ามีส่วนอยากจะใช้หรือว่าจัดจำหน่ายสินค้าพลาสติกรักโลกแนวนี้เราสามารถมาเป็น partner หรือพันธมิตรด้วยกันนะครับ ในการทำพวก บี ซี จี Model อย่างเช่นสิ่งของที่เหลือใช้จากตามออฟฟิศสามารถมาทำ co-partner ก็คือมาทำการ recycle แล้วก็ upcycling ในการไปทดแทนเป็นสินค้าประเภทอื่นในการนำกลับไปใช้ได้ใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้จะเหมาะกับทางพวกอองค์กรต่างๆที่สนใจในพวกการลดปัญหาสิ่งแวดล้อม การใช้พลาสติกในออฟฟิศนะครับ
มาแล้ว มาแล้วไบโอพลาสติกแข็งแรงทนทานพลาสติกที่คุณต้องใช้ ต้องสหชัยโปรโมชั่นชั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 น